สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผมครับ วันนี้ก็สวัสดียามเย็นครับ อยู่กับช่องบอเบียร์ ดั้มซิ่งอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็ เหมือนเดิมครับ อยู่ที่อู่ป๋าเหลาครับ วันนี้ไม่ได้ออกงานครับฝนตกครับพี่น้องเอ้ยดู น้ำท่วมเลยครับ หยุดทุกอย่างครับ รถบดรถเกรด รถแมคโครนะครับ ไม่ได้ออกงานเลยนะ FC นะก็ วันว่างๆครับวันนี้ ก็ได้เวลาครับ ฤกษ์งามยามดีครับ ใส่เทอร์โบ ให้รถเกรดครับนี่ให้รถเกรดป๋าเหลานะครับเนาะ ได้เวลาครับได้เทอร์โบมาเพิ่งไปเอามาสดๆร้อนๆเลยนะครับ ก็ <coughs> ได้มาแล้วครับเทอร์โบก็มาถึงแล้วนะครับ แต่ว่า ใส่วันนี้ไม่ทันครับ เดี๋ยวรอวันหลังนะ FC นะก็ เดี๋ยวจะมาโม้ให้ฟังครับนี่ เสียงลั่นๆมา หลายรอบแล้วครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นวิดปู้วิดปู้บ้างครับนี่มาดูใกล้ๆครับ ใหญ่พอสมควรครับ ดู ลูกเบลเลอร์เบล่าอะไรครับนี่ ใหญ่มากครับ น่าจะใส่พอดีเลยครับ นี่ ป๋าเหลายังไม่รู้นะ FC นะ ป๋าเหลายังไม่รู้ ผมแอบไปเอามาครับ ไปเอามาจากบ้านเพื่อนครับนี่ ก็น่าจะลั่นครับเพิ่งไปเอามาสดๆร้อนๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันนะครับว่า มันจะลั่นแค่ไหน ใส่ใครมีความรู้ด้านเทอร์โบก็คอมเมนต์มาได้ครับนี่ เทอร์โบเป็นอะไรเนี่ย โฮเซตนะครับโฮเซต HX 50หรือเปล่า HX 50หรือเปล่าเนี่ย ครับแต่หน้าตาใหญ่มากครับนี่ ครับใส่ได้ไหมคอมเมนต์มาหน่อยนะใครมีความรู้เรื่องนี้ครับก็ คอมเมนต์มานะครับ เดี๋ยว เราจะไปซื้ออะไรกันนะครับ จะไปซื้อพวก ท่อยางประเก็นสายน้ำมันนะครับ ท่อยางประเก็นสายน้ำมัน นะครับ แล้วก็สแตนเลสนะครับ เดินหรือจะเดินท่อมิเนียมเลยนะครับ หรือจะเดินท่อมิเนียมเลย FC ก็คอมเมนต์มาได้ครับ เอาแบบไหนดีนะครับ เดินท่อมิเนียมหรือแบบท่อยิงทรายดีเฮ้ย พูดเหมือนทำได้อะ <laughs> ป๋าเหลานอนอยู่ครับว่าท่านตื่นอยู่นะครับ นี่ฝั่งนี้ก็จะเป็นแบบนี้ครับ นี่ใครมีความรู้ ตรงนี้เอาต้องเอาไว้ไหมหรือว่าต้องเอาออกก็คอมเมนต์มาหน่อยครับ หรือว่า เราจะต่อเข้าตรงนั้นเลย หรือว่าเราจะ แกะตรงนี้ออกแล้วก็ทำฝาใหม่ ครับใครมีความรู้ก็คอมเมนต์มาได้ครับ นะครับ นี่ นะครับก็ตัวนี้ก็จะเป็นกรองไอดีครับ ไอหม้อกรองอากาศนะครับเข้าไอดีครับ น่าจะได้กลับด้านครับ น่าจะม้วนไปฝั่งนู้นแหละนะครับ นี่ ใครมีความรู้ก็ คุยกันได้นะครับ แชร์ประสบการณ์กันเข้ามาครับตัวนี้ก็ ของมือสองนะ FC นะใช้ เป็นโบเก่าญี่ปุ่นแล้วก็มาเปลี่ยนเตานะครับแล้วก็ อันนี้ใช้งานรถเกี่ยวมาแล้วหนึ่งหน้านะครับ แต่ว่ายังแกนยังแน่นดีนะครับ สภาพก็ยังโอเคอยู่นะครับก็เลยเอามาลองดู นะครับก็มีโยกนิดหน่อยครับของเก่าญี่ปุ่นนี่ไม่มีแน่นตึ๊บหรอกครับ ครับก็ขึ้นชื่อว่าของมือสองไงก็ใช้งานมาแล้วเนาะ FC เนาะนะครับ นี่ ยังไม่รู้เลยครับว่ารูน้ำมันจะเอาตรงไหนนะครับ นี่มันเป็นแบบนี้อ่ะใคร มีความรู้ก็บอกมาได้ครับหรือว่าจะเป็นรูนี้หรือเปล่านะไหลกลับก็น่าจะเป็นข้างล่างครับ ประมาณนี้ หอยใหญ่ๆเลย พี่น้องเอ้ย ใหญ่เกินไปไหมหรือว่าพอดีนะครับโอ้ ใบบิลเลตด้วยครับ นี่ หมุนลื่นดีครับ นี่ สุดจัดเลย นะครับ ก็ โครงเบอร์70หรือเปล่าเนี่ย70แต่เป็นร่องเล็กนะครับ มันก็มี60 70 80นะครับมีหลายเบอร์ครับใคร อยากได้สเต็ปไหนบูท มาเร็วมาช้าก็ไล่โครงช่วยได้นะครับ นะครับ น่าจะได้ฟังเสียงเร็วๆนี้ครับ อาจจะวันพรุ่งนี้มะรืนนี้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวรอลุ้นกันนะครับเพราะว่า วันนี้ก็ค่ำแล้วเดี๋ยวจะไปซื้อพวกท่อยางมาไว้นะครับ ท่อยางแป้นไอดีไอเสียพวกนี้นะครับต้องทำใหม่ครับ ฟางเทอร์โบนี่ไม่ใช่ง่ายๆนะ FC กว่าเราจะ ทำเสร็จนี่ ใช้เวลา นานเหมือนกันครับ ถ้าของครบก็2วันนะครับถ้าของไม่ครบก็ 2-3 วันนะครับ แต่ถ้าทำกัน 2-3 คนวันเดียวจบครับได้ฟังเสียงเลยแหละ นะครับ วันเดียวนี่รู้เรื่องเลยนะครับ ลั่นแน่นอนนะ FC สำหรับเกรดเดอร์คันนี้นะครับเป็นเครื่องที่ไม่มีเทอร์โบมา แต่แรกนะครับรุ่นนี้จะ ไม่มีเทอร์โบนะครับก็ เราก็มาติดเพิ่มได้ครับเพื่อระงับเสียงนะครับ ระงับเสียงหรือว่า เพิ่มแรงม้านะครับเพิ่มแรงม้าให้ได้แรงโม้ขึ้นมานะครับ <laughs> สุดจัดเลยครับนี่ ก็นั่นแหละครับ เวลาที่ FC เราคอยมานานครับ ใกล้แล้วครับ เพราะว่าเราว่าจะติดตั้งแต่รถมาใหม่ๆครับ แต่ว่าไม่มีเวลาเลยนะครับ ก็ FC ผู้หนึ่งก็ว่าสิส่งเทอร์โบมาให้ครับ ตั๋วครับพี่น้อง ตั๋วถืกต้มครับ มันก็เลย โอ้ย บ่ได้ดอกเฮา ก็เลยได้ไปเอามาเองครับ ก็ไม่เป็นไรครับ นี่ จัดใหญ่ๆเลยครับ โบเล็กก็ผมกลัวเครื่องมันร้อนครับ นะครับ ก็เลยเอาโบใหญ่ๆหน่อย เดี๋ยวจะลองวัดบูสต์วัดอะไรดูว่ามันขึ้นเท่าไหร่นะครับ ก็ถ้าขึ้นเยอะก็ต้องใส่แวกเกตเพิ่มนะครับ แต่ถ้าขึ้นน้อยก็ไม่ต้องใส่นะครับ นะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ เราลุ้นกันพร้อมๆกับผมนี่แหละนะครับนะ ผมก็มั่วเหมือนกันนะ FC นะครับ ผมก็ไม่ได้เก่งอะไรมากมายครับ ก็อาศัยป๋าเหลาครับ แนะนำครับ ผู้ชำนาญการนะครับ ป๋าบอกผมก็จัดนะครับ ไม่ต้องรอนานครับ เดี๋ยวบานปลาย <laughs> แจ๋วนะครับนี่ ไป เดี๋ยวเก็บขึ้นรถนะครับ เดินทางต่อนะครับที่ร้านอะไหล่นะครับ วันนี้ ต้องไปร้านอะไหล่ครับ เอาขึ้นรถแล้วครับ ก็นั่นแหละครับ อย่างที่ผมบอกครับ ใครมีความรู้หรือว่าเอาแบบนั้นแบบนี้ก็แนะนำกันเข้ามาได้นะครับ เพราะว่าผมก็นั่นแหละ ยังไม่ได้เก่งอะไรมากมายครับ ก็บอกกันได้ครับ ผิดถูกตรงไหนแก้ไขตรงไหนครับ คุยกันนะครับผม ช่องเราก็คุยกันได้ครับ ปัญหาเล็กๆน้อยๆนี่ บอกได้เสมอนะครับ อู่ป๋าเหลาจัดให้ครับ แต่ด่วนปัดปอดผ้าขาดไปแล้วนะครับ แต่ด่วนใครมีเขาเรียกอะไรนะ แผ่นเอ็กซเรย์เหรอ หรือแบบไหนใครใช้แบบไหนก็บอกหน่อยครับนี่ ไม่รู้ว่าจะไปซื้อที่ไหนครับ น่าจะไม่ดังแล้วครับตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเราต้องแก้ไขนะ แก้ไขแต่ด้วยนะครับ ใส่เทอร์โบ ท่อไอเสีย ทรงนี้ถูกใจหรือเปล่านะครับ หรือว่าจะต้องจัดทรงใหม่นะครับ ก็ว่ากันไปครับ เอาโอเคครับ เดี๋ยวเราติดตามคลิปหน้าเนาะ คลิปนี้เดี๋ยวลำลาทุกท่านไปก่อนครับ สวัสดีครับ